สวัสดีค่ะ อีเวนต์วันที่ สอง มีนาคมมาแล้วเหมือนมันจะมา late ปะ เพราะปกติมันน่าจะมาวันอังคารแล้ว ทีนี้ก็หลับไปตื่นมาสามโมงกว่ามาเปิด เปิดไอเนี้ย เปิดเกมเศรษฐีดู เอ๊ะทำไมมันเหมือนมีอีเวนต์อัปเดตวะ แบบ เอ้า ตกใจเลยว่า เฮ้ย มายังไง ค่ะ ก็มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อ่า ที่มาโชว์ก็คงเป็นลูกเต๋า อันนี้อะไรเอ่ย ผีเสื้อสวรรค์เนาะ ทดลองทอยก่อน สวยมาก ดูนี่เอฟเฟกต์สวยมาก โอ้ย ใจชอบมากเลยอ่ะ โอ้ย ชอบ สวยอะค่ะ โอเค เดี๋ยวซื้อเนาะ ซื้อด้วยเพชรหรือทองดีอะ เอา เอาด้วยเพชรหรือทองดี ถ้าทองก็ล้านหนึ่ง ถ้า ถ้าเพชรก็สี่ร้อยห้าสิบ เอาทองแล้วกันเนาะ ซื้อแล้วยังก็ยังต้องมาอัพอีกนะคะ อัพแล้วได้อะไรไหมวะ อ่ะ เดี๋ยวดูดีอัพแล้วได้อะไรไหมเอ่ย น่าส่งเข้ามาในกล่องของขวัญเนาะ แล้วก็ก็มีจี้ใหม่ด้วย เห็นแวบๆจี้หลุมดำ น่าสนใจ น่าสนใจค่ะ จี้หลุมดำ พวกสายดูดให้มาตกแลนด์มาร์คนี่คงแบบ คงสะใจอะ โอเค เดี๋ยวไปดูที่เครื่องรางกันก่อนนะคะ จี้เครื่องรางใหม่คือ คือรวบรวมเครื่องราง อ่า เครื่องกำเนิดหลุมดำ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เมื่อตกแลนด์มาร์คตัวเอง อ๋อ ก็เหมือนแผนที่หลุมดำเนาะ แต่ว่าโอกาสนี้ไม่มี ไม่มีผลในแผนที่อวกาศก็แน่นอนนะคะ เพราะว่าแผนที่อวกาศเนี่ยเราตกโดยที่เราไม่ต้องมีข้างล่างมันก็จะสร้างหลุมดำได้อยู่แล้ว โห อันนี้โอเคมากๆเลยนะคะ เครื่องรางอันนี้ก็ แต่ก็อาจจะถ้าใช้ความสามารถอันนี้ก็อาจจะต้องเสียอะไรไปอย่างหนึ่งอะเนาะ อืม แต่ก็ชอบชอบ อาจจะลองตามหานะคะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าไอ้นี่ของทรายมันยังมีเหลืออีกเยอะเหมือนกันนะ ที่จุ่มสุ่มจี้ข้างล่างอะ อ้าว มาไงวะ โอ้โห โอ้โห สุ่ม สุ่มครั้งแรกก็กรี๊ดแล้วอะ <laughs> ไม่มีแม้แต่ เอ นะคะ นี่ต้องสุ่มขำๆดู อืม ล่มสไน เดี๋ยวนะขอไปดูที่เครื่องรางแป๊บหนึ่ง ลัคกี้ อ๋อ อันนี้มันมีให้รวมแบบฟิกซ์นี่นา เห็นไหม เห็นไหม เอ เอ ที่เป็นเครื่องสร้างหลุมดำ กับ A อะไรก็ได้ ก็ได้เป็น A บวก A บวก กับ A บวกอะไรก็ได้ก็เป็น S นะคะ โอเค รู้แล้วว่าจะตามหายังไงกันเนาะ ก็ จะไหวไหมเนี่ย โอ้ S เลยเหรอ มงกุฎทองเมื่อก่อนนี้เป็นอะไรที่ตีบวกแบบจนเลเวล S บวกเจ็ดอะอยากได้เงินเยอะๆ เฮ้ยทำไมมันได้ S บวกเยอะจังเลยอะ เริ่ม เอ่อ สงสัยต้องไปตามหาในกล่อง A ซะมากกว่า เพราะว่ามันจะได้แบบ มันจะได้ลุ้นไอตัว เครื่องเครื่องสร้างหลุมดำที่เป็น A อะค่ะ แต่ดูนี้ว่ารายละเอียดอีเวนต์มาหรือยัง อ่า มาแล้ว นี่เครื่องกำเนิดหลุมดำ ก็ หาได้จาก สุ่มพรีเมียม สุ่ม A บวก สุ่ม A S อ๋อ รวม B บวก B A บวก โอ้โห ไม่ไหวอะ B บวก B นี่ก็ฟิกเหมือนกันเหรอ แต่ไซขี้เกียจรวม B อะ อีเวนต์นี้ไซคงไม่หาไอจี้นี้เยอะนะ คือถ้าถ้าเปิดจนหมดแล้วได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันขี้เกียจรวมอะ เก็บทองไว้ดีกว่าไซไม่ค่อยมีทอง เมื่อกี้ที่ใช้ทองซื้อยังคิดเลยอะว่าจะใช้ทองซื้อหรือเพชรซื้อดี เพราะว่า ไซเล่นวันหนึ่งน้อยอะ ต่อให้ชนะทุกครั้งที่เล่นก็ได้แค่แบบสองสามแสนเองมั้ง อืม อ่า แล้วก็สำหรับคนที่ตีบวกเยอะๆก็ยังได้ของรางวัลเพิ่มนะคะ อ่า ลดเกรด ลดค่าเกรดด้วย โอ้ แต่ชอบลูกเต๋ามาก ลูกเต๋าสวยนะคะ ไหนอีเวนต์นี่ อะไรเนี่ย อ๋อ ไอเพชร สามพันเพชรยังอยู่ไม่ ไม่หวังแล้วค่ะ นี่ดูอีเวนต์ใหม่แบบมา มาเยอะแล้วอะ ชนะแบบลากับโทริซึมยังไม่ปรากฏเลย ค่ะ ก็เล่นก็มีแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพชรคริสตัล การ์ด แล้วก็ทอง โอเค งั้นวันนี้มันเป็นอีเวนต์สั้นๆคั่นเวลาเนาะ ใครอยากได้จีนก็ขอให้ได้กัน แต่ออสคิดว่า ถ้า ถ้าเล่นสายแบบสายดูดแบบถึงใจก็อันนี้ก็ ก็น่าสนใจอยู่ เพราะสิ่งอย่างสมมติเล่นซามูไรเลน่าใช่ปะ ก็ดูดมาฉีกนางฟ้าด้วย แล้วก็สร้างหลุมดำไว้ดักอีก อืม ก็โอเคนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องตัดพวกความสามารถ อาจจะต้องตัดน้ำหอมก็ได้ น้ำหอมหรือว่า เอ่อ ตาในอำเภออะไรอย่างเงี้ย เข็มกลัดในอำเภอออก แต่ที่ยังคงต้องอยู่คงเป็นพวก คุมเต๋ากับเพิ่มค่าผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ถ้าเทียบกับค่าผ่านทางกับ เอ้ย เออ เพิ่มค่าผ่านทางกับเงินเดือนนะคะ เพิ่มค่าผ่านทางดีกว่านะ ในความคิดทราย เพราะว่ามัน มันได้เงินเยอะกว่า เงินเดือนมันเพิ่มให้ตาหนึ่งมันฟิกซ์ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดเป็นค่าผ่านทางเนี่ย เวลาเราได้เมืองแพงๆอ่ะ เราจะได้ เอ่อ เงินกลับมาเยอะมากกว่าที่ วนลูกเต๋าหลายๆรอบอีก โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้าเล่นเกม เอ่อ ได้จี้มาแล้วอาจจะทดสอบให้ดูนะ ถ้า ถ้าได้นะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยอยาก ก็อยากได้แต่ว่าไม่ได้แบบคงไม่ทุ่มตามหาเท่าไหร่อะค่ะ เก็บทองไว้ก่อน อีเวนต์หน้าเป็นอะไรอะ แจ็คพอตเหรอ ใช่ปะ แจ็คพอตหรือว่ามาพร้อมกับลูกบาศก์แมวไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ